เห็นบอกกี่ตัว ตรงใหญ่นะ มันลงหรือเปล่าจ๊ะ เจ้เครือสันหอนนี่เนาะ ป้าเนาะโอ้ยหลายเลย เด้บักนารออยู่นี่แล้วบักนารอ ฮะ ใหญ่กับมันซื่อ มาบุกม่วงพ่อพี่น้อง
เอาของม่วงกระซ้อเลย
บุกม่วงกระซ้อแหละ
ม่วงม่วงอีหยังซะ
ม่วงกระซ้อ เดี๋ยวมาฮอด เฮ้ยรวมมาไกลเติบมัน งูยัง
เขียว
ไม่ใช่ โอ้งูเขียวพ่อพี่น้อง
โตไปเลย ต่อไปป่องเอามากิน
เบิ่งยาวๆกันพ่อพี่น้องเพื่อที่ว่า หากมาโรงเรียนโรงเรียนเขาเปิดใหม่บ่อยพี่น้อง โรงเรียนมขอยากมืดน้อยหนึงเนาะ บุญบ่กี่ตุงเพิ่นยังย่างเนาะ บ่กี่ตุงเพิ่นยังย่างอยู่เนาะ
เรือเป็นท่าอยู่ห้อง
หรือว่าเฮามาถ่ายอยู่นี่เลยนี่
นี่ชอดมอคอสิอะไรชอดต่าง
จุดบุก เออ อันนี้จะเป็นโรงเรียนไปทางมขใหม่เนาะ อันนี้มองเขาเขามาอยู่นี่เป็นศูนย์กัน อันนั้นเลย
มาแล้วเหรอครับ
ประเทศนั้นกระป้อมอีกแล้ว สิได้หรือบ่ได้มาเบิ่งส้มกัน นี่บ่ได้บ่ได้ ทางไปบรรทัดแหละพ่อพี่น้อง ฮอดบรรทัดพุ่นแหละ ใกล้เลยแหละใกล้สิฮอดแล้ว คือว่ามาไกลพอสมควรมัน เอาก็ได้มาฮอด
เอาละ
อันนี้นะ มาเบิ่งมาส้มกันพี่น้อง เจ้าเจ้า
ต้องให้ลงจะมาลงอยู่
อันนี้นะ มาฮอดบรรทัดไว้เนาะน้อง
มาถ่ายลงเลย
มาฮอดบรรทัด เห็นบ่พ่อพี่น้องเห็นบ่บรรทัดอันนี้สิเป็นเดินเดินบ้านเนาะอันนี้หอโซ มาเบิ่งมาส้มกันเอาแวะเพิ่นสิโซสีมือ เพิ่น เห็นบ่ งวดนี่เพิ่นสิจับ
กระทุนเห็นแล้วนะเนี่ย
เพิ่นสิยิงกระทุนพ่อพี่น้อง
มันแล่นเบิ่ง
นี่เขาก็เริ่มมาอยู่บ้านบึงหวะเลยเนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังรถเพแล้วนะ
รถมาซื้อในเดียวนี่
สู้หน่อยเดียวนึงหักกะหักกันนะ
โอ้ยขวดม่วงน้อยใช่
อากาศเย็นขนาดพ่อพี่น้อง เย็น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 ธรรมชาติ
บัวร้ายตะกี้ใบบัว
วันลงแม่อาบน้ำนะ
เก้ามาตูบนี่แหละดัง
ดังไงตัวนี้
หยอกผู้เช้าว้าย ขาเมื่อป้องกายโค
ไม่ใช่ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำ
เพิ่นไปหาล้างมือพ่อพี่น้อง โอ้ถือว่าได้
ห่านเจ๊น้อยเลย
ถือว่าได้มาพักเช้าได้นี่ก็ถือว่า
เจ๊น้อยลุ่มมาแล้ว
อืม
มาเวียนนะ เจ๊น้อยอันอยู่นั่นแหละ
โอ้เย็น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 เห็นพ่อพี่น้องหาปูหาปลา
ก็สิเย็นเนาะต้นครับ
โอ้ยนั่งอยู่ตูบ
ไป ไปขี่รถไปนั่งอยู่ตูบกินเบียร์สองแก้วแล้วก็เมื่อปะ
ลงลงตัวนี้ รถมันขึ้นมาได้นี่
จะไล่ออกก่อนก็ได้ กินว่าเช้าเช้า เช้า
ลงไปลงไป
ช่องแก้ว
มื้อนี้เราก็มาอยู่ในในตัวบึงหวะเนาะ กองแกงแห้งเลย ถือว่า บรรยากาศก็
ดำแท้
ถือว่านานนานแล้วบ่ได้มานั่งในนี่ แทบบ่มีมีเวลาเลย ปุ๊บึงนี่ก็ใหญ่พอสมควรเนาะ ผักอยู่ลุ่มน่ะกินได้บ่สาว
เขาอีกซะ
เอ้า
ได้สี่พันตบเท่านั้นบอกแล้ว
พักอันนี้บ่
อันผู้สาวเพิ่นมาเสิร์ฟเบียร์เด้อผู้สาว
คันพักอยู่นี่นะกินได้
ยัง ยังว่างยังว่างเพิ่นว่า
เรื่องกับไผอย่างผักกูดเนาะ
เอ้า
ผักกูดนะ
หลังจากกัน ไปมาแล้วก้อยพี่น้อง
มันเป็นตาญาติแห้งบ่
ได้
มันมันลงบ่ได้เลยแหละ มันได้ดึกแต่แถวแคบเอาอย่างกินมา
มันหกอยู่เนาะ
มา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 แซ่บๆเหมือนกัน
สายสายไอ้ต้องลุย ลง ไปลุยมันขี่เรือลุยมันรถ
นี่นี่หันมืดเลยบ่
มันก็ยังเลย
ในสางคู่นี่
หากเขาเราได้อยู่เขาเขาผัว ใจอด
น้องอะไรอ่ะ
น้องลม
น้องงุ่มฮะ
บอกว่า บอกว่ามันได้ เคยได้เกือบแปดโล
น้องนี่เด้
น้องลม
โอ้
ปลาชะโดบ่
อืม
มีแต่ชะโดแหล้วเป็ดโล
แต่โดเดือนหนึ่งก็หาโล แม่เพิ่นป่วยที่บัด
เออ
มาแม่มันเข้าห้องหมอ บ่ฮู้สาเหตุเลย
ได้ไงพุ่นเนาะ
อืม
มื้อนั้น
ได้
เล่ยังได้
ได้บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดบุญ
ใหญ่นี่ได้อยู่หั่น น้องลม
น้องงุ่มใช่อ่ะ
ตักบาทก็ได้นะ
และ ทางบรรทัด
นี่ที่เศร้าเลยตีเรากะ
ฮะ
เศร้าเลยตีเรากะ
น้องลมบรรทัดนี่จี
บ่เห็นมันไปหรอก
ฮะ
บ่เห็นมันไปเลย
แม่นแล้วมองไอ้เล่จุ
แม่มันบ่ให้ไป
คือสิมันมันสิต้องแล้วเนาะ
มันบ่ต้องนี่ผู้ตึก ต้องคนถูก คนบ่ตึก
คนในเฮือนเจ้าคอนอ่อนแหละ
หรืออยู่หั่นไปจุดเขาว่าบ่อยเว้า
พอเหรอ
ช่วงเท่งก็ยังบ่ได้ เด้
ไปเงียบไปเงียบมัน
เราไปตึกนะ ไปตึกปลาอย่างก็คือปลากระเดิดนะปลาอย่าง ปลากา
ปลากลาง
อืม
ปลากลางมันคือปลากระเดือ
จุ่มเลยสิเอาสิเอาสิเอามันแปรๆนะ
คือปลานิล
ปากกา
เราไปเอาแต่ละเถื่อเป็นคู่
นี่
อืม
พออีเดโนนี่
อืม
ไป
ยังลงไปน้ำเพียงนี่ได้ ไปแล้วเห็นปลาพาใช่ไหม
ไปเพิ่นเห็น ประพาชำนิพบเลย
ทำกระโตบ่ไปเลย
พี่ปีงกะ มีก้อยมีก้อยบ่อาจารย์
สิเบ็ดอยู่หัวมันสำกระปั้นนี่แล้ววะ
ปีงบ่เห็นนะปี
ปลูขึ้นมาในหนาเบ็ด
คือว่าแล้วจะบ่ได้ลง
เรื่องลุยอยู่
บอกครับคันมันมีเนี่ยว่าจะจุ่ม
อย่าเลย
คือบ่ตึกต่อ
แม่มันมาแล้วนะ
หึ
คือบ่เอาปลาผา
ย่านแล้ววะลงไปกลางก็ยังพอแห้ง
ไปยัง
มึงเอามากินเบิ่งอย่างตายมันหวน
ไปยัง
น้องใหญ่บ่
ก็จะเห็นจังนั้นจะจะพบเลยจะเอามากิน
โอ้แซ่บๆพี่น้องเอาแบบอิ่มเนาะ มันจดในเรื่องไฟ น้ำบางน้อยมันใส่ลาย มันใส่ฟุ่มเฟือย
มือก็ลอกเว้ย
มันให้เลยนำละ
หาเห็ดก่อนดิ
เอาไว้
โอ้ย
เอาแวะ
อืม
โอ้ฝีมือใส่เรื่อยใส่เรื่องเว้ย
เจ็บแน
อันนั้นก็สุดยอดกันแล้วนะก็ได้
่
หืม บ่
แซ่บกันแน่นะ บ่ได้ถิ่มกันนะเนี่ย สมชื่อ
เบิ่งเย็นเลย
เป็นน้องเอาแวะเลย เฮ็ดแซ่บ
แบบนี้จะบอกไล่ซื้อป้ามาให้ก้อยเลยนะเห็ดแซ่บเลย
นี่เพิ่นกินกูมือ
ก็เฮ็ดแซ่บ
ก้อยเลยเลยนะทุกคน
เอาหมดเลยเท่าไหร่
อ่าตัว เขาจนเบิดพ่อแม่พี่น้องแซ่บ
เด้เขา
แม่คือว่ามี มีน้ำก้อนเดี๋ยวจะเย็นนะใส่โถที่ลงมาแม่
เฮ็ดไฟ
อิ่ม
อะไร
อิ่มเลย
เอาหน่อยเอาหน่อย
อิ่มเลย
กินหน่อยนะ น้ำมาแต่อันนั้นหย่องก่อนเลย
ย่องกันแล้วสิกะ ย่องจนมานอนตื่นเลย นอนตื่นมาอาบน้ำ
มีเหล้าบ่กินได้
อืม
เหล้า เออ เออ
สองแปดห้าเด้อ เฮ้ยเราไก่เรา
ใช้เงินนอนเลย ได้เฮ้ย
ย่ามอันพ้นมันบ่ท่วมบ่น่ะ
พวกเบิด
หางก็ก็กล้วยบ่ตายเนาะ
โอ้ยเบิดนึงมันก็แห้งเท่านี้
เป็นเฮือนเป็นซานเป็นสวนมาแล้วน้ำบัน คิดเห็นตอนยังน้อย
เก่าน้ำ แต่เก่าน้ำฮอดกกต้องพู้นแหล้ว
คิดเห็นตอนยังน้อย <laughs> ยังบ่ลิ้นนำตับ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 นอกจาก
มันเป็นนองอยู่เนาะ
โอ้ยปลาแต่เก่าเราปล่อย มันบ่ได้เปื้อนเนาะ มันจะโตไงที่ไหน
มาหลักสิทธิ์ป้า พอพูด
เจ้านั้นก็เจ้ากระทุ่มนั่น
นี่เขามาหลายแห้งเลยเฮือนหลังนี้เนาะ
เดินแสล
ตาม
ลุมาพี่หมด
ลุเลย บนเขาเห็ดนั่นนี่ มีแล้วจากมือเราไปลุบัวมา
มันรู้เบิดบ่ดินแทนเนาะ รู้ลงมาบ่
ไปคันแล้วมันบ่ได้ทม
เจ้านั้นมันกระตึ
อ่าตัว แซ่บๆพี่น้องเอา
เอาเลยมื้อนี้เนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย
ควายนี่คือบ่ชอบมันเนาะ
กินก้อยกะปอม
ตั้งฮ้อนตั้งเอาเลย
ขอขอบมุกขอบใจเขามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอาทีละลาบ พ่อแม่พี่น้องไปก่อน